สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเสียงทึบ โอเค สวัสดีครับ พอดีมีท่านหนึ่งสอบถามมานะครับ ว่าความหนาของไม้หน้ามีผลต่อเสียงกีตาร์ยังไงบ้างครับ บางตัวเสียงใส บางตัวเสียงอึมครึม ทั้งที่เป็นไม้ชนิดเดียวกัน หรือเป็นเพราะกีตาร์เพิ่งทำเสร็จเสียงเลยยังไม่เปิดนะครับ โอเค ประเด็นนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราแยกกันแบบนี้ก่อนเนาะ เราจะแยกกันเป็นสองประเด็นนะครับ คือความหนาของไม้หน้านะครับ กับความทึบของเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความหนาของไม้หน้าก่อนเนาะ ความหนาของไม้หน้าเนี่ย คือถ้าเกิดเราเอาไม้มาหนึ่งแผ่นนะครับ เราใส่ให้มันบางลงไปเรื่อยๆเนี่ย ไม้มันจะมีความแข็งแรงที่น้อยลงเรื่อยๆเนาะ สมมติไม้มาหนาๆ เราใส่ให้บางลงนะครับ มันก็จะให้ตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้ไอ้การใส่ให้บางลงมันเป็นเรื่องของความแข็งแรงเนาะ พอความแข็งแรงปั๊บ มันจะสัมพันธ์กับการให้ตัวของไม้ หรือการยอมให้เกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับแรงตึงสายแล้วก็น้ำหนักการเล่นนะครับ ทีเนี้ยไม้หนึ่งแผ่นนั้นเนี่ยมันจะมีค่าของเสียงอยู่ช่วงหนึ่ง เวลาที่เราทำให้ไม้บางลงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันที่รูปดีกว่า เวลาที่เราทำให้ไม้บางลงนะครับ มันจะเกิดค่ากราฟตัวนี้ ไม้จากหนาไปบางนะครับ ค่าการให้ตัวของไม้เนี่ยมันจะให้ตัวแบบนี้ คือยอมให้เกิดเสียงที่ดีเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอไม้บางมากเกินไป มันจะให้เสียงที่ไม่ดีละ นะครับ อันนี้เป็นค่า sweet spot ของไม้ ซึ่งค่าเสียงที่ไม้ยอมให้ตัวเนี่ย มันจะมีอยู่ค่าประมาณเท่านี้ที่ดีนะครับ ต่อไม้หนึ่งแผ่น ต่อไม้นั้นหนึ่งแผ่น คุณเอาไม้แผ่นไหนมา มันจะให้ค่าเสียงได้ประมาณหนึ่ง ได้ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ราวๆช่วงนี้ เนาะ ซึ่งไม้แต่ละแผ่นไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณต้องหาจุดตรงนั้นเองนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ให้เอาไปต่อยอดกันนะครับ ในเมื่อความหนาของไม้นั้นเนี่ยให้ค่าเสียงได้ช่วงหนึ่งก็คือค่าความบางตั้งแต่ช่วงหนึ่งไปจนค่าความหนาอีกช่วงหนึ่ง มันจะให้ค่าเสียงได้ประมาณหนึ่ง ซึ่งมันจะมีค่าเสียงของไม้หนึ่งอย่างที่เราต้องสนใจนะครับ และค่าเสียงที่เราต้องการของไม้แผ่นนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดนี้ที่ความหนาเท่านี้ หรืออาจจะเป็นจุดนี้ที่ความหนาเท่านี้ หรืออาจจะเป็นจุดนี้ที่ความหนาเท่านี้ ในแง่ของน้ำหนักการเล่นนะครับ ซึ่งพูดเยอะมากกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นการทำกีตาร์ให้กับลูกค้าแต่ละคนนะครับ หรือสไตล์การเล่นแต่ละสไตล์นะครับ ซึ่งความหนาความบางช่วงนั้นเนี่ยคุณจะหยิบยกช่วงไหนมาใช้ในงานกีตาร์ของคุณก็ได้นะครับ อันนี้คือการสรุปสั้นๆของ Sweet Spot นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ความทึบเสียง แต่กี้เราพูดถึงความหนาของไม้เนาะเราแยกเป็นสองประเด็น ความหนาของไม้กับความทึบเสียง ทีนี้ความทึบเสียงคือความสัมพันธ์ของการส่งทอดเสียงกับความแข็งแรงของไม้ชนิดนั้นนะครับ มันจะสัมพันธ์กับ หนึ่ง structure ของไม้ structure ของไม้เนี่ยคือสมมุติว่าเราผ่าไม้มาปึ้ง เราเอากล้องจุลทรรศน์หรือแว่นขยายไปดูเนี่ย structure ของไม้ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ในแง่ของตัวเซลล์ที่มันจับตัวกันความเป็นโพรงของไม้นะครับ อันนั้นคือ structure ของไม้ที่มันจะยอมส่งทอดเสียง ถ้าเกิดไม้ชนิดนั้นเนี่ย structure ของมันเนี่ยไม่ได้ยอมส่งทอดเสียงเนี่ยเสียงมันจะทึบนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวไหนยอมส่งทอดมันก็จะ bright นะครับ ทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือความแห้งของไม้ ความแห้งของไม้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับ structure ทันที คือสมมุติว่าไม้ที่แห้งเนี่ยตัวใยหรือตัวเซลล์ของไม้เนี่ยมันจะแห้งลง ดังนั้นมันจะเกิดความโพรงเกิดขึ้นในไม้ขึ้นทันทีนะครับ อันนั้นก็เกี่ยวกับ structure ล้วนๆ ต่อมาคืออายุของไม้นะครับ อายุของไม้เนี่ยมีผลในแง่ของมีเกณฑ์ถี่เกณฑ์ห่างเนาะเพราะมันจะมีวงปีใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเกณฑ์ของไม้เนี่ยมันคือตัวเซลลูโลสของไม้ตัวไฟเบอร์ของไม้ ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นความแข็งแรงของไม้ คือตัวนี้เคยพูดไปแล้วว่าเส้นวงปีของไม้ก็คือการหดยืดขยายของท่อน้ำเลี้ยงในแต่ละช่วงปีเนาะมีน้ำมาก มันก็จะขยายท่อเพื่อให้ส่งผ่านน้ำได้เยอะนะครับ ช่วงไหนอากาศแห้งท่อมันก็จะเล็กลงนะครับ เพราะมันดูดน้ำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะกลายเป็นตัววงปีหรือเส้นทึบในของแต่ละไม้นะครับ อันนั้นคือค่าความแข็งแรงของมัน ยิ่งถ้าเกิดมันถี่ นั่นหมายความว่าเกณฑ์ไม้ถี่เนาะ ถ้าเกิดเกณฑ์ไม้ถี่มันก็จะมีค่าความแข็งแรงเยอะนะครับ ดังนั้นไม้อ่อน ไม้ที่อายุน้อยกับไม้ที่อายุเยอะ ตัวเส้นเกณฑ์ของความถี่ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกัน อันนี้สัมพันธ์ไปถึงการผ่าไม้ด้วย ถ้าเกิดเส้นเกณฑ์ที่ตั้งฉากกับด้านนอนของไม้เนี่ย มันจะมีความแข็งแรงมากที่สุดเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณได้ไม้มาต่อให้เกณฑ์ถี่ก็จริง แต่เกณฑ์เอียงไม้มันจะอ่อนนะครับ ทีนี้มาที่คำถามว่าความหนาของไม้มีผลยังไงต่อเสียงกีตาร์บ้างครับ เอ่อ เราต้องพูดกันอย่างนี้ว่าไม้สองแผ่นเนี่ย สมมุติเราเอาไม้มาไม้มา book match เรียบร้อยนะครับ ได้ไม้หน้าแผ่นหนึ่งกับอีกอันนึงก็เอาไม้หน้าอีกแผ่นหนึ่งมา book match เรียบร้อยละ ไม้หน้าทั้งสองแผ่นเนี้ยถ้าเกิดอายุมันแตกต่างกันเนี่ย ความหนาในการทำกีตาร์เพื่อให้ได้ความแข็งแรงค่าหนึ่งที่เราต้องการเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำให้ความแข็งแรงของไม้เนี่ยเท่ากันนะครับ ทั้งสองแผ่นเท่ากัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม้ที่อายุน้อยเนี่ยมันจะมีความหนามากกว่า ไม้ที่อายุเยอะเนี่ยจะมีความบางมากกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่อให้มันมีความแข็งแรงเท่ากันในการรองรับการตึงสายนะ แต่ความสัมพันธ์ในการให้ตัวของไม้หรือว่าการสั่นสะเทือนของไม้จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม้อ่อนเนี่ยมันจะนิ่มกว่า ไม้แก่ หรือว่าไม้ที่แข็งเนี่ยมันจะให้ตัวได้ง่ายกว่า สิ่งนี้เป็นกรณีเดียวกับว่าตอนที่เด็กๆเราเล่นโทรศัพท์ที่ใช้แก้วครับเจาะรูแล้วเชือกมัดเนี่ยดึงตึงๆเนี่ยเสียงที่ส่งทอดระหว่างที่เชือกมันตึงกับเชือกมันหย่อนลงมานิดนึงเนี่ยมันจะส่งทอดเสียงได้แตกต่างกัน อันนี้คือกรณีเดียวกับไม้ที่เป็นไม้อ่อนและไม้แก่นะครับไม้แห้งไม้นิ่มพวกนี้มีความสัมพันธ์หมดมันก็จะสัมพันธ์กับความหนา มันจะโยงกันหลายๆเรื่องนะครับ ทีนี้มาถึงข้อสันนิษฐานของคนที่ถามมาเนี่ยครับ หรือเป็นเพราะกีตาร์ที่เพิ่งทำเสร็จเสียงเลยยังไม่เปิดครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนหนึ่งที่พูดว่าถูกต้องก็ได้ แต่อยากให้เข้าใจว่ากีตาร์ที่เพิ่งทำเสร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้อ่อนหรือไม้แก่หรือว่าไม้แข็งไม้บางไม้หนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ลักษณะของไม้เนี่ยธรรมชาติของไม้เนี่ยมันจะมีการให้ตัว ไม่งั้นมันสั่นสะเทือนไม่ได้เนาะทีนี้การให้ตัวเนี่ยเวลาที่มันถูกกระทำด้วยแรงเดิมๆหรือว่าความถี่เดิมๆซ้ำๆเนี่ยไม้เนี่ยมันจะยอมให้ตัวในความถี่นั้น นั่นหมายความว่าต่อให้กีตาร์หนึ่งตัวสมมุติคุณมีกีตาร์หนึ่งตัว ถ้าเกิดคุณเล่นแบบ strumming เนี่ยพอผ่านระยะเวลาไปเวลาหนึ่งเนี่ยไอ้กีตาร์ตัวนั้นเนี่ยจะกลายเป็นกีตาร์ที่ยอมรับหรือให้ตัวในการ strumming หรือการตีคอร์ดนะครับแต่กีตาร์ตัวนั้นถ้า มันถูกเล่นในแบบ finger picking หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอผ่านระยะไปเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะยอมให้ตัวในการสั่นสะเทือนเนี่ยเป็นกีตาร์แนว finger ซึ่งความสั่นสะเทือนนั้นเนี่ยที่ไม้ยอมรับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการที่เราเอาอะไรไปแขวน สมมติเรามีท่อนไม้ท่อนหนึ่งแล้วเอาน้ำหนักไปแขวนเนี่ย ไม้เนี่ยมันจะยอมงอลงเรื่อยๆเป็นธรรมชาติของไม้เพราะยังไงก็แล้วแต่ไม้จะมีความชื้นนะครับอยู่ในไม้และไม้จะมีการบิดตัวและบิดงอเสมอนะครับไอ้เรื่องของเสียงเปิดไม่เปิดเนี่ย มันอยู่ที่ระยะเวลาในการ treat กีตาร์ตัวนั้นให้เกิดเสียงนะครับทีนี้พูดกันมากกว่านั้นคือ กีตาร์เนี่ยมันจะมีวิธีในการทำให้เสียงเปิดโดยการเอาไปอยู่ที่เครื่องที่ generate ความสั่นสะเทือนเพื่อต้องการให้กีตาร์นั้นเปิดโดยที่ไม่ผ่านการเล่นผมบอกได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันช่วยได้นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆและกีตาร์ตัวนั้นจะเสียงเปิดในแง่ของการสั่นสะเทือนที่ไม่ใช่การสั่นสะเทือนของการเล่น เพราะว่าเวลาที่มีการเล่นเนี่ยการสั่นสะเทือนนั้นนะมหาศาลมากกว่าไอ้เครื่องที่คุณเอาไปสั่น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 มัน และเครื่องที่สั่นๆเนี่ยมันเป็นความถี่ค่าเดียวนะครับต่อให้คุณ generate หลายค่าก็เถอะ มันก็จะไม่เหมือนกับเสียงสายหกสั่นสายสามสั่นสายสี่สั่นสายหนึ่งสั่นนะครับโอเคจะเป็นประมาณนั้น อยากให้เสียงเปิดต้องเล่นเยอะๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือปัจจัยที่ทำให้เสียงทึบนะครับปัจจัยที่ทำให้เสียงทึบเนี่ยไม่ได้มีแค่ความหนาของไม้หน้าหรือว่ากีตาร์เก่ากีตาร์ใหม่นะครับ มันยังมีเรื่องของชนิดของ bridge ชนิดของ saddle ชนิดของคอชนิดของ fingerboard ชนิดของ fret นะครับ bridge pin bridge plate การ setup และความนูนของไม้หน้าทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวกับความทึบทั้งหมดนะครับบางตัวยังมีการรวมถึงชนิดของกาววิธีการสร้างนะครับการทำอย่างเช่นสมมุติว่า คุณติด bridge ไม่เนียน นั่นหมายความว่ามีโพรงอยู่ด้านในหรือว่า clamp ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดความทึบนะครับ bridge plate นะครับถ้าเกิดคุณติดไม่ดีมีโพรงอยู่ด้านในมันก็จะเกิดความทึบนะครับทุกส่วนต้องแนบสนิทนะครับอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสและละเอียดอ่อนนะครับทั้งหมดทั้งมวลของเสียงทึบและความหนาของไม้มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนอื่นๆถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้อ๋อถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่คุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเขาเนาะเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ